สวัสดีครับผมนายธีรพลแก้วลายประธานศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนแปลงใหญ่ข้าวหมู่ 7 ตำบลหนองเมืองอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนแปลงใหญ่ข้าว หมู่ 7 ตำบลหนองเมือง อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนเครือข่าย สมาชิกศูนย์ดำเนินการในพื้นที่ครอบคลุมทั้ง 14 ตำบล โดยมีจุดประสงค์เพื่อ การพัฒนาสมาชิกและชุมชนให้มีความรู้และความเข้าใจในการจัดการศัตรูพืช และสามารถถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร ด้านการจัดการศัตรูพืชได้ เน้นการจัดการศัตรูพืชและควบคุมการระบาดศัตรูพืชในชุมชน โดยใช้เทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพื่อบริหารจัดการศัตรูพืชได้ด้วยตนเองอย่างครบวงจรและยั่งยืน การจัดตั้งศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนในพื้นที่เพื่อป้องกัน ติดตาม รายงาน และแจ้งเตือนการระบาดศัตรูพืช ให้เกษตรกรในชุมชน และเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอทราบ เพื่อหาแนวทางช่วยเหลือให้ทันท่วงที
เริ่มต้นจากการรวมกลุ่มของเกษตรกร 3 กลุ่มได้แก่ กลุ่มเกษตรกรทำนาข้าว กลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว และกลุ่มผลิตปุ๋ยอินทรีย์ตำบลหนองเมือง และจัดตั้งกลุ่มจัดการศัตรูพืชชุมชนแปลงใหญ่เมื่อปีพ.ศ. 2560 มีสมาชิก 117 ราย พื้นที่เข้าร่วมโครงการ 1,794 ไร่ สมาชิกในกลุ่มเล็งเห็นความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ในการผลิตข้าวปลอดสาร ในฐานะต้นน้ำเพื่อความปลอดภัยแก่ผู้บริโภค โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรอำเภอม่วงสามสิบและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้จัดอบรมให้ความรู้ วิธีผลิต วิธีใช้สารชีวภัณฑ์ต่างๆ ภายใต้รูปแบบโรงเรียนเกษตรกร สมาชิกจึงนำความรู้มาปรับใช้ในการเกษตร เช่น การทำน้ำหมักสมุนไพรไล่แมลง การผลิตไตรโคเดอร์มา การผลิตบิวเรีย โดยกรมการเกษตรหรือ สวพ.4 อุบลราชธานี ปัจจุบันสมาชิกสามารถนำองค์ความรู้ต่างๆ ไปปฏิบัติและถ่ายทอดให้แก่เกษตรกรในชุมชนได้สมาชิกในกลุ่ม เน้นการใช้วิธีการกำจัดศัตรูพืชแบบผสมผสาน และใช้ชีวภัณฑ์เป็นหลัก นอกจากนี้ศูนย์ยังสามารถ เป็นแหล่งเรียนรู้ของเกษตรกรในชุมชนและบุคคลภายนอก ที่สนใจมาศึกษาดูงานครับ
ทางกลุ่มได้ร่วมกัน ขยายและผลิตแหนแดงเพื่อเป็นปุ๋ยพืชสดนำมาใช้ทำการในการทำปุ๋ยหมักและทำเป็นอาหารให้กับสัตว์เลี้ยงเช่นปลากินพืชและไก่ โดยการนำแหนแดงมาขยายในแปลงนา เมื่อการเจริญเติบโตของแหนแดงที่แปลงนาขยายได้มากก็นำมาทำเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยพืชสด
จากสมาชิกให้ไปอบรมทูตแห่งความปลอดภัยด้านข้าวจากกรมการข้าวที่กรุงเทพมหานคร และ อบรมชาวนามืออาชีพที่ศูนย์วิจัยข้าวอุบล และ ได้นำองค์ความรู้มาถ่ายทอดให้แก่สมาชิกในด้านการอารักขาพืช การใช้ชีวภัณฑ์ ต่างๆ และได้เป็นวิทยากรในการ ใช้ชีวภัณฑ์แนะนำการป้องกันการใช้ชีวภัณฑ์ให้แก่สมาชิก และก็ได้เป็นวิทยากรต้อนรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงและเกษตรและสหกรณ์ที่มาเยี่ยม สมาชิกที่อุบลราชธานี ก็ได้นำองค์ความรู้ ที่ได้ เล่าเรียนมาให้สมาชิกเน้นป้องกันมากกว่าจะแก้ไขในการ ใช้ชีวภัณฑ์เป็นวิทยากรเกี่ยวกับปุ๋ยพืชสด โดยการนำไตรโคเดอร์มามาใช้หลังการที่ ใช้การหมักปุ๋ยอินทรีย์สมบูรณ์แล้ว ก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับสมาชิกและเกษตรกร
ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนแปลงใหญ่ข้าวหมู่ 7 ตำบลหนองเมือง นอกจากจะอยู่ในรูปแบบโรงเรียนเกษตรกรแล้ว ทางศูนย์ได้ไป ร่วมเป็นวิทยากร ตามตำบลต่างๆ ที่องค์การบริหารส่วนตำบล ได้เชิญมาให้เป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวภัณฑ์ให้กับชาวบ้าน เพื่อให้ชาวบ้านได้ลดละเลิกการใช้สารเคมี และหันมาใช้ชีวภัณฑ์แทนการป้องกัน และกำจัดศัตรูพืช ทางศูนย์ เน้นความสำคัญเรื่อง การผลิตเพราะเราอยู่ในฐานะต้นน้ำการผลิตต้องปลอดภัยต่อผู้บริโภค ปลอดภัยทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคขอบคุณครับ